เออ <laughs> กินข้าวได้ค่ะคุณครู
แล้วฟิลลี่ฟิลลี่ ฟิลลี่เป็นฟิลลี่อีกแล้วแล้วฟิลลี่เป็นคนดู
เออ เป็นคุณครูฟิลลี่ไง สวัสดีค่ะใบเฟิร์น อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่อ้อยฟิลลี่ สวัสดีค่ะพี่ใบเฟิร์นป้าอ้อย เดี๋ยวนะ พี่ซิมเลดี้ชื่ออะไรแล้วนะคะลืม เอ่อ เออ หยด เอ้ย อะไรแล้วนะ <laughs> ลืมวันก่อนถามแล้วใช่ไหม เออ ต้องขอโทษด้วยนะคะหมามีความจำไม่ค่อยดี อ๋อน้าเก๋น้าเก๋ โอเค สวัสดีค่ะคุณสิริกร ใส่แว่นน่ารัก <laughs> แว่นแถม แว่นแถม
ฟิลลี่กินคนนี้เลย
แว่นแถมมากับลูกโป่ง ซื้อลูกโป่งแถมแว่น อ่ะ ข้าวมันไก่ทำครั้งเดียว อร่อยได้หลายวันเลยค่ะ อันนี้หมดแล้ว ฟิลลี่ทานข้าวมันไก่ค่ะ เดี๋ยวข้าวมันไก่จะลงคลิปประมาณวันจันทร์นะคะ รอดูคลิปด้วยนะ ทำข้าวมันไก่ครั้งแรกอร่อยเหมือนที่ร้านเลย
พรุ่งนี้วันจันทร์
ไม่พรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอุ ฟิลลี่ทานข้าวมันไก่ค่ะพี่อ้อย
พรุ่งนี้ วันจันทร์
<coughs> วันอาทิตย์ หมามีหน้าสดสวยมากจริงเหรอ <laughs> นี่หน้าแบบเพิ่งตื่น <laughs> ไม่ตื่นนานแล้วแหละตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะ เออ บางวันก็รู้สึกดูได้บางวันก็ดูไม่ได้ก็มีค่ะ หน้าสดๆเนี่ย <laughs> จริงอะไรพี่อ้อยดูไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ฟิลลี่กินไข่ด้วยนะ ไข่มัน healthy
มามีหัน
อาหาร
ฟิลลี่ชอบไข่ไข่ไข่ที่
สวย
กินกับข้าวอย่างนี้ได้
อืม
ที่มันที่มันไม่อย่างนี้ไข่อืม มันที่ flat flat ไข่
อ๋อไข่เจียว ที่แฟลตแฟลตอะมันไข่อ๋อไข่ดาวใช่ไหม อ๋อไข่ดาวเขาเรียกไข่ดาว flat flat อุ๊ยขอบคุณนะคะนาเก๋ฟิลลี่ขอบคุณนาเก๋แล้ว โอ้
ค่ะ
นาเก๋ให้ไอศครีมอากินอันนี้อะคำหนึ่งไอ อืม น้าเก๋ให้ไอศครีมขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะปุญญิดา สวัสดีค่ะ เอส จี เอส จี ชื่อชื่ออะไรแล้วนะลืม
ทำไมไลฟ์อย่างนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เหมือน yesterday
ไม่เหมือน yesterday ก็มันคนละแพลตฟอร์มลูกอือหือรู้ด้วยว่าไลฟ์คนไม่เหมือนเดิม อันนี้เราไลฟ์ใน YouTube ลูกเราต้องสลับสลับกันไลฟ์เพราะว่าบางทีเขาดูไม่ไม่ไปดูอันนั้นไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ด็อกเตอร์
ทำไมไอติม
แม่น่าจะมีไม่ได้แล้วค่ะอ๋อนายหยดใช่คนนี้นายหยดนายหยดเออไม่ใช่คนเมื่อกี้นายเก๋คนนี้นายหยดเห็นไหมเราจำอะไรได้นิดนึง
ยังมีดอลฟิน
เอาดอลฟินคุณครูกินข้าวด้วยค่ะแผนจะมีน้องคงยากค่ะเพราะว่าสี่สิบเจ็ดแล้วก็ปล่อยมาตลอดปล่อยมาเป็นปีแล้วก็ไม่ติดติดครั้งหนึ่งก็แท้งไปปีที่แล้วอืมปีกว่าๆแล้วอืมวันนี้พี่ฟิลิสไลฟ์ด้วยคิดถึงนะคะฮัลโหลเอ่อทำไมอยู่ๆก็ลืมชื่ออะอ้อมฟิลลี่สวัสดีค่ะนะอ้อมเร็ว
สวัสดีค่ะนะออม
เอ่อคิดถึงเช่นกันนะคะน้องอ้อมดูพอจะพูดชื่อแล้วก็จึ๊กตายแล้วจะเป็นอัลไซเมอร์ไหมเนี่ย
ทำไมทำไมเขาให้ไอติมอย่างเดียว
เอาทำไมเขาให้ไอติมอย่างเดียวก็เดี๋ยวเขาก็ให้อีกสวัสดีค่ะเพนสุกี่โมงแล้วที่นี่เก้าโมงครึ่งค่ะน่ารักเชียวฟังตลอดตลอดอืมมีทวงให้ไอติมอย่างเดียวอยู่นู่นเมื่อวานได้ของขวัญเต็มเลย <laughs> เมื่อวานมีพี่มาเปย์ฟิลลี่ เอฟ ซี เยอะเลยจำชื่อไม่หมดไม่แล้วจริงๆจริงๆสมองเสื่อมแล้วค่ะ <laughs> เออโอ้ยสวัสดีค่ะเคเคอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะคุณสิรินรัตน์วันนี้มาในมาดคุณครูคุณครูไหนฮัลโหลคิตตี้ยังไงนะอุ๊ยนี่ไงนักเก๋
Yeah. อันนี้ Hello Kitty
นักเก๋ให้อีกแล้วยูนิคอร์นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออแต่สติกเกอร์ตรงนู้นมันแบบอลังการกว่าไงพอให้แล้วฟิลลี่ตื่นเต้นอืมแต่ตรงนี้ก็ขอบคุณนะคะฟิลลี่รู้อีกว่าไม่เหมือนกันอืม สวัสดีค่ะ จิ จิตหทัย คุณจิตหทัย อ๋อ ขอบคุณนะคะ ส่งกำลังใจให้ตลอด นี่บางทีเห็นทำคลิปไปแล้ววิวไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยดูก็ท้อแท้อะแบบ เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยทำไปไม่มีวิวก็ไม่ได้ตังค์ก็ไม่ทำแล้วดีกว่าเหนื่อยมากเลยนะทำคลิปเนี่ยแอบบ่น ช่วยกันเข้าไปดูหน่อยนะคะ คิดว่า support แม่ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ฟิลลี่บอก support หม่ามี้ฟิลลี่ด้วยนะคะ ได้ไหมคะ พูดได้ไหม
อันนี้ข้าวดีสีดำดำ
อืม ข้าวสีดำ
อันนี้ข้าวสีดำดำ
ๆอร่อยไหมอะข้าวสีดำๆอืม
ข้าวสีดำอย่างนี้
เอออืมแว่นเนี่ยอะเจ้ย <laughs> ไม่มีเลนส์แว่นตลกอะเจ้ยฟิลลี่ไหนฟิลลี่บอก support มัมมี่ของฟิลลี่ด้วยนะคะ
มันมีใส่
ฟิลลี่พูดให้มัมมี่ก่อนสิไหนบอก support มัมมี่ของฟิลลี่ด้วยนะคะ
พ่อพูดไง
แล้วใส่ feeling ด้วยใส่ feeling support มัมมี่ของฟิลลี่ด้วยนะคะ
support มัมมี่ของเพื่อนนะคะ
อ่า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  honey lemon ก่อนไออืมอืมสวัสดีค่ะกนกวานคุณกนกวานในตอนตอนนาเก๋เพิ่งติดตามเดี๋ยวรอไลฟ์โอเคค่ะนาเก๋
ไปอยู่นี่ก่อน
เออ เมื่อไหร่มาภูเก็ตน่าจะต้นปีหน้าค่ะ
เขาให้อยู่นี่ก่อนอย่างเดียว
ใช่นาเก๋ให้
แล้ว
ใช่
เขาให้อยู่นี่ก่อนเอ็มอย่างเดียวแล้วเขาให้อยู่นี่ก่อนอย่างเดียวแล้ว
ขอบคุณนะคะปุณยิสา ใช่แล้วยังไงคะ
เฟลิเจ้าเออไม่อยู่นี่ก่อนอย่างเดียว
ฟิลลี่เราไม่ขอลูกเดี๋ยวพี่เขาจะให้เขาก็ให้เองเราไม่ต้องไปขอรู้ไหมเดี๋ยวพี่เขาอึดอัดใจ <laughs> ดูทุกคลิปอยากรอดูจนน้องโตเดี๋ยวนายหยดขอตัวก็จะเลิกงานแล้วโอเคค่ะนายหยดขอบคุณมากนะคะก็เอ่ออะไรโอ้ยอ่านแล้วก็เลื่อนผ่านแล้วก็ลืมว่าจะตอบอะไร เดี๋ยวก็นี่แหละว่าฟิลลี่จะให้ถ่ายถึงไหนนะคะก็จะถ่ายฟิลลี่ไปจนกว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายอะค่ะจะให้หมามิถ่ายคลิปไปจนถึงอายุเท่าไหร่คะหรือว่าถ่ายตลอดชีวิตได้เลยอ๋อขอบคุณนะอ้อมนะคะ
ไม่อย่างนี้
โอ้ตลอดชีวิตเลยเนาะสวัสดีค่ะวินนี่สวัสดีทุกท่านในช่อง <laughs> โอเคคุณวินนี่น้องชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไรคะชื่อน้องอะไรคะ
ฟิลลี่
ชื่อฟิลลี่ค่ะ
ฟิลลี่ค่ะ
ต้องบอกว่าหนูชื่อเด็กหญิงฟิลลี่ค่ะ เวลาเขาแนะนำตัวที่โรงเรียนไทยอ่ะเขาต้องแนะนำอย่างนี้
ชื่อชื่อ
สวัสดีค่ะ
อื
หนูชื่อเด็กหญิง
ม หนูชื่อเด็กหญิง
ฟิลลี่
ฟิลิค่ะ
ค่ะ เออเก่งมากค่ะอืมอ่ะกินข้าวด้วยค่ะน้องฟิลลี่ สวัสดีค่ะคุณพิชามน น่ารักทั้งครอบครัวขอบคุณนะคะคุณเสน่ห์แนะนำตัวเป็นภาษาเยอรมันได้ไหมคะ บอกสวัสดีค่ะ ชื่อเด็กชื่อฟิลลี่เป็นภาษาเยอรมันได้ไหม เคี้ยวให้หมดก่อน ฮัลโหล มิสเคพีสวัสดีค่ะนันทินี สวยได้คุณแม่ ขอบคุณนะคะ ไหนพูดเป็นเยอรมันได้ไหม บอกว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟิลลี่เป็นภาษาเยอรมันได้ไหม แล้วเดี๋ยวให้กินเจลลี่หนึ่งอัน ติดสินบน
ไม่รู้
เอาก็นี่ไง Ich heiße or my name is ใช่ไหม
ฟินลี
ก็พูดพูดพูดทั้งประโยคหรือพูดเต็มเต็มพูดตั้งแต่แรกเลย
Hallo, mein Name ist Finley.
And wie alt bist du?
Vier.
Und äh, äh, wo, äh, woher kommen Sie? <laughs> งงฟิลลี่
Aus Deutschland.
แน่อ๋อไม่งงเอ่อ aus Deutschland woher kommen Sie ก็แปลว่าคุณมาจากที่ไหนอ่ามาจาก aus Deutschland
ให้กินเจลลี่แล้วไหม
กินข้าวหมดให้กินโอเคต้องกินข้าวให้หมดไม่กินข้าวไม่กินกินเจลลี่ไม่ได้ลูกไม่
อืม
healthy ลูกรู้ไหมคะอืมกินข้าวหมดหมอมีให้กินเลยโอเคอืมเสน่ห์ได้พ่อสวยๆได้แม่
เจลลี่เจลลี่อันนั้นโอเค
โอเคได้อันไหนก็ได้ค่ะดูน้องรักพระผ้ามากรักมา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 กเพราะว่า daddy ก็รักเขามากๆแต่เขารักเท่ากันค่ะพ่อกับแม่เพราะเวลาเขากอดเวลาเราเขากอดเราเขาก็จะหันไปกอด daddy เวลาหันกอด dad เวลากอด daddy เขาก็จะหันมากอดเราคือเขาจะเป็นเด็กที่
ทำอย่างนี้วู daddy อะไร
ที่เท่าเทียมเออเขาไม่มีลำเอียงอืมใช่ไหมฟิลลี่รักใครมากกว่ากันหม่ามีกับ daddy
เอ็มรักสองอันกว่า
รักสองคนเท่ากันนะรักสองอันกว่า <laughs> อืมอ่ะกินข้าวด้วย เก่งทุกภาษา ฟิลลี่ถ้าหนูโตแล้วสอนคุณแม่แม่จะได้สอบผ่านนี่ไม่ต้องโตค่ะจะสอบเดือนหน้าแล้วค่ะต้องผ่านค่ะ สอบเดือนหน้าจะผ่านให้ได้ค่ะคือ ทุกวันนี้ก็ก็แบบ ฝึกกับ daddy เหมือนกับเวลาเราจะพูดประโยคอะไรก็ให้ daddy
มันเบี้ยว
มันเบี้ยวก็ใส่ดีๆสิบอกถาม daddy ว่าพูดยังไงอะไรเงี้ยก็ฝึกแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆที่เราตกแค่ตกแค่พูด
เบี้ยวอยู่ เบี้ยวอยู
part อื่นเราสอบผ่าน
่ ฟิลลี่ทำไมเบี้ยว
ไม่เบี้ยวฟิลลี่กินข้าวด้วย น่าจะมีอีกคนหมามีก็อยากมีแต่มันไม่มีเอาซุปกินข้าวก่อนคำหนึ่งแล้วค่อยซดซุป
เอาซุป
อืม
ค่ะ ตัดตัด
ข้าวเช้าค่ะเพิ่งจะเก้าโมงครึ่งค่ะอืมขอบคุณค่ะ
ไม่ให้เขา เออ
คิตตี้น่ารัก
ไม่ให้เขาไข่เขาเลย
นี่ไงไข่ขาวเต็มเลย อืม
ไม่ให้
อ๋อฟิลลี่จะกินใช่ไหม
ใช
โอ่เคเดี๋ยวหมามีตักให้เพราะว่าหมามีว่าไข่แดงมันประโยชน์เยอะกว่ามาเลยหมามีก็เลยตักไข่แดงให้กินไง เขากินเองได้ตั้งแต่สองขวบแล้วค่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้
ได้ตอนสองขวบฟิลลี่ก็กินข้าวเองลูก มันชอบมีสแกมเมอร์ สแกมเมอร์มีทั้งทุกที่นะคะที่เยอรมันก็มีเยอะทั้งเท็กซ์ทั้งอีเมลทั้งโอ้ยสารพัด น่ากลัวเราพอได้ข้อความอะไรแบบนี้ปุ๊บลบให้หมดอุ๊ยฟิลลี่นาเกะให้อุ๊ยอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนะโอ้มันเลื่อนไปไหนแล้ว อืม อ้าวยังไม่มีใครคุยใหม่ ฟิลลี่คนเก่งสองขวบหนูกินข้าวไม่เลอะเทอะใช่ฟิลลี่กินเอง วันนี้มาทันไลฟ์สดขอบคุณค่ะคุณมาลี ยงสกุล อุ๊ยเป็นคนภูเก็ตใช่ไหมคะ
มามีหัน หัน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 ไทยอืมข่าวให้หน่อยค่ะ
นามสกุลดังภูเก็ต ได้ค่ะนามสกุลเจ้าของโบ๊ทลากูเลยยงสกุลอ่ะ
ก็ตอนสอนขวบ
คุณแม่ไม่ทานค่ะ
ก็ตอนสอนขวบฟิลิเดินกับพูดได้แล้วไหม
พูดได้แล้วแล้วก็เดินได้แล้วด้วย
ได้ไหม
อืมก็มามีเปิดคลิปให้ดูที่ฟิลลี่พูดพูดเอ่อยอยักษ์กับป้าแตงอ่ะอันนั้นฟิลลี่สองขวบที่ฟิลลี่ป้าแตงสอนพูดหยิบยอยักษ์อ่ะนั่นแหละสองขวบ จำได้ไหมพูดหยิบ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณนวรัตน์ มามี่ยังไม่ทานข้าวค่ะค่อยทานทานให้แบบใกล้ๆเที่ยงสิบเอ็ดโมงถึงจะทานเพราะว่า อยากทำ fasting ไง
มามี
แฟรี่
สั่งขี้มูก
เอาสั่งขี้มูกสวัสดีค่ะแฟรี่นักเก๋ให้สตรอเบอรี่
มามีให้ดิชมูก
ฟิลลี่อะกินช้ามากเลยอ่ะ โอ้ เอ๊ะ ออกทั้งปากเลย ปากไม่ต้องให้ออกมาลูกน้ำลายมันออก เอาที่แต่จมูกเออสั่งแต่ตรงจมูกโอเคโอ้เห็นไหม อืมโอเค อ่ะกิน สาวน้อยน่าจะเป็นหวัดค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอากาศมันร้อนไงเราก็เปิดพัดลมในห้องสงสัยฟิลิปเป็นหวัดจากพัดลมในห้อง อืมโอเคนี่ฟิลลี่ นักเก๋ให้สตรอเบอรี่เห็นไหมตั้งหลายลูก
อืม
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
อืม ไม่มีใครคุยกับเราเลยอ่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ อืมมีคำถามอะไรอยากถามฟิลลี่ไหมคะฟิลลี่พร้อมตอบ พร้อมไหมคะว้ายน้ำลายไหล <laughs> ไม่เล่นช้อนเข้าไปในปากสิน้ำลายมันไหลเห็นไหม
มามีมัน
นิดเดียว
จะเปลี่ยน
เมืองจิ๋วสนุกไหมคะฟิลลี่ ฟิลลี่ไม่มีใครเห็นลูกนิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยเปลี่ยนโอเคเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราขึ้นไปเปลี่ยน
มามีมัน
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันหกอีกถ้าเปลี่ยนตอนนี้เดี๋ยวพอตัวใหม่มาเดี๋ยวมันหกอีกอ่ะ เราเปลี่ยนค่อยไปเปลี่ยนทีเดียวกินข้าวเสร็จค่อยเปลี่ยนทีเดียว ฟิลลี่ไม่งอแงไม่ได้เลยฟิลลี่นะหมามีบอกแล้วเดี๋ยวมันแห้ง ถ้าฟิลลี่ พูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูทีวีรู้ไหม
อู้
เออให้ดูไงแต่ว่าหมามีบอกกินเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนโอเคโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ นี่เห็นไหมมันจะ มันจะไอ้นี่แล้วมันจะแห้งแล้วแป๊บเดียวแล้วฟิลลี่ทำน้ำลายหล่นหล่นเองอ่ะ มันจะแห้งแล้วลูกแป๊บเดียว นิดเดียว
มันไม่ได้เห็นอยู่
ฟิลลี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันแห้ง ฟิลลี่เชื่อหมามีแล้วเดี๋ยวกินเสร็จปุ๊บ
ก็อาบแล้วได้ไหม
หมามีบอกว่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโอเค กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยจะกินเจลลี่ไหม
ไม่ได้ออก ไม่ได้
จะกินเจลลี่ไหม หืม กินเจลลี่ไหม ไม่เอาสิฟิลลี่
เอา
นี่พี่เขาให้อมยิ้มแล้วเห็นไหมเดี๋ยวให้กินเจลลี่แถมอมยิ้มเอาไหม
ไม
อ่าไม่เอาโอเคงั้นปิดไลฟ์แล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบายงอแงถ้าเรื่องเสื้อเปื้อนนี้ไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนเลย
่
โอเค ไปก่อนนะคะวัน